ยายามทำดีให้เธอมองเห็นหัวใจแต่สิ่งที่เจอทุกครั้ง ฉันยังเป็นคนแสนไกล ไม่ใกล้เคียงเลยใช่ไหมจะทำอะไรก็เหมือนไม่เคยทำถูก อยากบอกว่ายังรักอยู่ แต่ข้างในใจนี้ก็อยากรู้และอยากถามต้องทำดีแค่ไหน ต้องรักเธอแค่ไหนสายตา เธอจะมองเห็นสักครั้ง เห็นใจ ใจดวงนี้ข้างๆที่ทุ่มเทเพื่อเธอทุกอย่าง สักครั้งก็พอ ลมที่ไม่มีตัวตน ที่เธอไม่เคยสนใจ แม้เธอจะมองไม่เห็นแต่ยังคงเป็นลมพัดเย็นเย็นข้างกาย ไม่ว่าจะนานเท่าไร หวังแค่สักวันเธอจะรู้และเข้าใจ ต้องทำดีแค่ไหน ต้องรักเธอแค่ไหน สายตา ที่เธอมองเห็นสักครั้ง เห็นใจ ใจดวงนี้ข้างๆที่ทุ่มเทเพื่อเธอทุกอย่าง สักครั้งก็พอ ต้องทำดีแค่ไหน ต้องรักเธอแค่ไหน สายตา ที่เธอมองเห็นสักครั้ง เห็นใจ ใจดวงนี้ข้างๆที่ทุ่มเทเพื่อเธอทุกอย่างสักครั้งก็พอให้รอถึงเมื่อไร
มาแล้วขอเสียงตบมือต้อนรับดัง ๆ เลยนะคะ ให้กับสองศิลปินที่มาเยี่ยมเราในวันนี้ทั้งน้องหนูนาแล้วก็น้องโดมนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ มาเยี่ยมเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้เป็นเวอร์ชั่นของโดมใช่ไหมเพลงนี้
ครับผม
นะคะ เพลงชื่อว่า
รักเธอแค่ไหน
รักเธอแค่ไหน
อันนี้เดี๋ยวต่อไปจะให้ฟังคร่าวๆ เดี๋ยวฟังไปด้วยคุยไปด้วยนะคะเป็นเวอร์ชั่นของหนูนาด้วยนะคะ เพลงนี้เช่นเดียวกันรักเธอแค่ไหนชื่อเพลงเดียวกันเลยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวดึงไมค์จะได้
อ๋อ
ใกล้ๆนิดนึงนะคะ เอาล่ะให้เล่าถึงเพลงนี้กันหน่อยกันละกันที่มาที่ไปของเพลงนี้อยู่ดีทำไมเอ๊ะถึงมี2เวอร์ชั่นเลยทีเดียว
ค่ะเพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงประกอบละครซิทคอมนะคะเรื่องยีนเด่นนะคะที่เราสองคนเนี่ยเล่นเป็นพระเอกกับนางเอกค่ะ
ไอ้ยะ
อุ้ยตายแล้วอ่ะนางเอกอะไม่แปลกแต่พระเอกอะตายอ่ะยังไง
ไม่น่าเชื่อ
โอ้ยก็
<laughs> ยังไง
ขอบอกจริงๆนะคะว่าอยากให้ดูจริงๆเพราะว่าเขาเนี่ยถือว่าได้ว่าเป็นยีนเด่นมากๆจริงๆค่ะ ค่ะแล้วก็ร้องเพลงนี้นะคะของหนูนาเนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นของหนูนาเนี่ย เป็นเบลนะคะในเรื่องเบลเนี่ยจะมีแฟนหนูนาจะร้องให้แฟนของตัวเองที่ว่าแบบต้องรักเธอแค่ไหนต้องทำให้ดีแค่ไหนถึงจะแบบหันมามองฉันหันมาสนใจฉันเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้ว
ค่ะ แล้วเวอร์ชันของโดม
ของเวอร์ชันของผมก็จะเป็นตัวละครของตุ่นครับตุ่นก็จะแอบรักเบลอยู่แต่ว่าด้วยความที่เป็นเพื่อนกันรู้จักกันมานานก็ไม่กล้าบอกก็เป็นอารมณ์ความแอบรักก็เลยร้องมาแบบว่าต้องทำดีแค่ไหนต้องรักเธอแค่ไหนเธอถึงหันมามองสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อุ้ยตายแล้วอ่ะโอ้ย
<laughs>
อินไหมิ
อ
ต้องถามว่า
น
ดนตรีก็จะไม่เหมือนกันเมื่อกี้ใครที่ฟังในเวอร์ชันของโดมก็จะเป็น มีร็อกหน่อยใช่ไหม
เป็นอะคูสติกครับเป็นอะคูสติกป๊อปร็อกอะไรเงี้ยมันจะมีความเป็นดนตรีแบบ soft rock อะไรเงี้ยเป็นกีตาร์เล่นโปร่งๆเลยแล้วก็จะไม่มีเทคนิคพวกเรื่องของดนตรีเขาจะเล่นแบบสบายๆเหมือนเด็กหนุ่มธรรมดาที่แบบเล่นจีบใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ย
เล่นแบบว่ากีตาร์ตัวเดียวอะไรอย่างนี้เบาๆ
ใช่อารมณ์นั้น ใช่ครับ
แล้วของหนูนาล่ะคะ
ของหนูนาจะเป็น pop ballad ค่ะจะเป็นออกแนวใสๆหน่อยผู้หญิงมีเครื่องสายเข้ามาด้วยให้เป็นแบบหวานๆขึ้นมาหน่อยค่ะ
ค่ะ ดูหวานๆดูใสๆนิดนึงเรื่องราวเนื้อหาของเพลงนี่ผูกกับเรื่องของซิทคอมด้วยปะ
ใช่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะก็คือผูกกับเรื่องซิทคอมนำมาใช้ในละครซิทคอมด้วยเลยค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วดูซิทคอมแล้วจะได้ยินเพลงนี้ด้วยในตอนด้วยบางฉาก
ในตอนเลยทั้งของโดมด้วยของหนูนาด้วยเหรอคะอ๋อ
ใช่ครับ อย่างเช่นฉากไหนที่แบบเราแอบรักเขาอะไรเงี้ยอาจจะได้ยินเพลงนี้แทรกเข้ามาในเรื่องด้วยอะไรอย่างนี้
อุ้ยตายแล้วตายแล้ว
หรือฉากไหนที่เราแบบถูกแฟนทำ hurt มาให้เราเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ยินเพลงนี้ด้วย
คือก็ยังไม่เฉลยใช่ไหมว่าสุดท้ายสุดแล้วจะยังไงกันหรือเปล่าเนี่ย
ยังค่ะยังต้องติดตามค่ะต้องติดตามดู
<laughs> เราติดตามเป็นตอนๆไป
ต้องอยู่กันอีกยาวครับ
ก็คือติดตามเป็นตอนๆไปแต่ว่าตอนนี้
อาจจะไปแบบลงเอยกันตอน10 ปีหลังจากนี้
อุ้ยตายแล้วมีลูกแล้วอะไรอย่างนี้เหรอ
หมายความว่าเราก็จะแบบถ่ายซิทคอมกันไปจน10 ปี20
อ๋อ อ๋อ
ปีอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีรายได้ประจำไปอีกเรื่อยๆครับอีก10 ปี
ตายแล้วอันนี้ฝากบอกใครหรือเปล่าคะ
ตอบค่ะพูดเลย
อ๋ออยากได้รับนักแสดงรับเชิญก็บอกพี่ได้นะคะ <laughs> โอ้ยตายละพูดถึงต่อเลยทั้งคู่เนี่ยเป็นนักร้องไม่ต้องห่วงอยู่แล้วในการร้องเพลงครั้งนี้เนี่ยเราได้มีส่วนร่วมในการช่วยการทำงานครั้งนี้ยังไงบ้าง
ได้ค่ะ
หลักๆเลยก็เป็นการในห้องอัดเลยครับลุยในห้องอัดเพราะว่าเพลงมันก็ด้วยความที่เขียนมาจากตัวเนื้อเรื่องอยู่แล้วตัวละครอยู่แล้วก็ด้วยความที่แบบเพลงมันเขียนเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วเราก็มาฟัง
อืม ค่ะ ค่ะ
demo แล้วก็ลองอัดแล้วก็ดีไซน์การร้องตั้งแต่เข้าไปในห้องอัดก็หลังตั้งแต่เปลี่ยนคีย์เลยครับคีย์
อ๋อ
demo ตอนแรกมันจะแบบคีย์มันจะไปอีกแบบนึงเราก็
อืมอืม
ลองปรับให้มันเข้ากับโทนเสียงตัวเองมากที่สุดแล้วก็เข้ากับเรื่องราวว่าถ้าเกิดเป็นคีย์นี้เนี่ยเราจะร้องให้แบบมันเข้าถึงอารมณ์ได้มากกว่าอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืม
ดีไซน์เรื่อง ad-lib เรื่องอะไรต่างๆนานา
ก็คือเราดีไซน์เองเลยอืมอ่ะแล้วของหนูนาล่ะ
ใช่ครับ
ของนาก็เหมือนพี่โดมเลยค่ะตั้งแต่การปรับคีย์ไปจนถึงการดีไซน์ต่างๆในเพลงด้วยค่ะเขาพี่โปรดิวเซอร์เขาก็เปิดโอกาสให้เราได้ลองแบบเสนอความคิดเห็นด้วยค่ะ
คะ อืม ค่ะ อืม อืมยากไหมจริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องของการร้องเพลงเนี่ยสองคนเนี่ยไม่ห่วงอยู่แล้วแต่ว่าเวลาเราจะร้องเพลง <coughs> โทษค่ะเวลาจะร้องเพลงใหม่สักเพลงหนึ่งอ่ะทำยังไงให้มันแตกต่างจากเพลงเก่าๆของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมที่แตกต่าง
หรือคนคาดหวังอืม
ที่แตกต่างเพราะว่ามันเป็นเพลงประกอบละครค่ะเวลาเราร้องเนี่ยเราไม่ได้ร้องออกมาเป็นตัวหนูนามาร้องเพลงแต่เป็นตัวละครเนี่ยมาร้องให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเบลเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่
อืม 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 อ่า
กำลังสื่อความรู้สึกออกมาผ่านเพลงนี้ด้วยค่ะสิ่งที่ทำให้แตกต่าง
อืม อืมอ่ะ
ก็จริงๆถือว่ายากนะในการทำเพลงแต่ละเพลงที่แบบ
ค่ะ
หลังจากเพลงก่อนๆเขาเคยฟังมาแบบนึงแล้วอะไรเงี้ย
ใช่อย่างโดมเนี่ยคนอาจจะแบบ expect ว่าแบบโดมจะต้องมาพลังเสียงนะโดมจะต้องโชว์ของนะอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง รอบนี้เราเลยหักมุมเลยครับ
ไม่โชว์อะไรเลย
เราก็เลยกลับมาแบบว่า basic เลย back to basic แต่ว่า
<laughs> ธรรมดา ธรรมดาบ้างอืม
เรายังคงใส่เขาเรียกว่า inner อารมณ์ของตัวละครลงไปแทนอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมเคยร้องเพลงประกอบละครอย่างแบบรักแท้อยู่ในกาลเวลาก็จะเป็นอารมณ์คุณชาย
อืม ค่ะ อืม อ่า เออ
ซึ่งก็จะไม่น่าเชื่อเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเพราะว่าเราได้เล่นตัวนี้ตัวละครตัวนี้ด้วยแล้วก็
<laughs> ตัวนี้ด้วยอืม
ผมแบบก่อนหน้าจะไปอัดก็มีไปเวิร์กช็อป กับทางซิทคอมก็จะเข้าใจตัวละครตัวนี้มากขึ้นแล้วก็เวลามาอัดมันก็จะง่ายในการทำความเข้าใจอารมณ์ของตัวละครอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืมอ่ะให้ทั้งคู่นะคะฝากดีกว่าฝากถึงซิงเกิลนี้ด้วย
ครับผม
อ่า
ก็ฝากแล้วกันนะครับรักเธอแค่ไหนนะครับเป็นเพลงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะโดนใจคนที่แบบอยู่ในอารมณ์นี้หลายๆอารมณ์เลยแหละทั้งอารมณ์แอบชอบหรืออารมณ์แบบตัดพ้อแบบอยากให้หันกลับมามองบ้างอะไรเงี้ยครับก็น่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับก็ฝากด้วยกันมี2เวอร์ชันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีของผมแล้วก็มีของน้องหนูนานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ติดตามเพลงนี้ได้ด้วยในละครซิทคอมนะครับเรื่องยีนเด่น
อ่า
ครับ
on air วันไหนยังไงคะน้องหนูนา
วันเริ่มวันที่ 6 สิงหาคมนี้ค่ะ on air ทุกวันพุธนะคะเวลา 1 ทุ่มตรงค่ะทางช่องวันค่ะ
หนึ่ง ก็ติดตามได้นะคะดาวน์โหลดได้แล้วที่ไหนเพลงนี้
ได้ ดอกจัน1230055
มี MV ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ MV กำลังจะปล่อยออกมาต่อจากนี้ฝากติดตามชม
อ่ะ
MV ของทั้ง2เวอร์ชันด้วยนะคะเวอร์ชันหนูนาแล้วก็เวอร์ชันพี่โดม
เล่นเองเลยหรือเปล่าคะ
เล่นเองสิคะ
จริงเหรอ
ครับผม
โอ้ยแต่เป็น MV ที่มาจากในซิทคอมป่ะคะหรือว่าถ่ายใหม่หมดเลย
ก็มีภาพจากในละครด้วยแล้วก็ภาพที่เราถ่ายทำ
เป็นลายซิงค์เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับประกอบ
อื ผสมผสมกันไป
ใช่ครับหรือว่าใครที่รอ MV ไม่ไหวอยากฟังเพลงมาที่นี่ครับ Virgin Hitz
โอ้ขอบคุณมาก
ขอเข้ามาส่ง
เดี๋ยวจะเปิดให้เยอะๆเลยเพลงเพราะมากนะคะทั้งสองเวอร์ชันเลย
SMS เข้ามาหรือโทรเข้ามาขอก็ได้นะคะ
หนูนาอย่าแย่งงานพี่ค่ะ เอาให้ทั้งคู่นะคะฝากให้แฟนๆติดตามช่องทางไหนกันได้บ้าง
ครับก็ถ้าอย่างแบบติดตามพวกเราทั้งสองคนหรือว่าทุกคนใน Exact นะครับก็ที่ IG แล้วก็ Facebook ของ Exact Music ครับหรือว่าถ้าเป็นส่วนตัวก็ของผมนะครับ IG ก็โดมจารุวัฒน์นะครับแล้วก็ Twitter ก็เป็น Spy Walker ครับ
ค่ะของหนูนา
ของหนูนานะคะ Instagram นะคะก็จะเป็นหนูนา_1ธิดาเลยค่ะ Facebook แล้วก็แฟนเพจก็จะเป็นอันนี้หมดเลย Twitter ด้วยค่ะ
หนูนาแล้วก็หนึ่งธิดาอย่างนี้เลยนะวันนี้ขอบคุณทั้งน้องหนูนาแล้วก็น้องโดมมากๆเลยนะคะที่มาเยี่ยม The New 95.5 Virgin Hitz นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ